พิมพ์มาว่าใส่เบิ่งดู
จุก สิ่งที่ท้าทายที่สุดคือการเอาลูกไปโรงเรียนยามมื้อเช้ายังไห้อยู่คือเก่าอยู่แม่ยาย
ลูกข่อย ส่ง
ลูกเรียบร้อยก็สิออกเดินทางไปหาระหว่างทางก็แวะซื้อทอดไก่ไปกินรถพุ่มพวงคันใดของหลายข่อยสิควักไว้ก่อนเลยยายข่อยสะอ่อนนี่ล่ะคือของที่ข่อยเตรียมมาหาหมู่มื้อนี้ข้าวเหนียวมาพร้อมกล่องน้อยนึงนี่ล่ะลูกเพิ่นก็มักมักได้น่ะข้าวเหนียวเลือดแม่มันแรงเนาะ
เพี้ยนสาว เห็นนำ นี่แหม หนึ่ง ลูก อยาก
แตะพื้นได้ก็สับปะกอก่อนเลยจ้าโทรถามกันก่อนได้ขาดอีหยังแน่ว่ามาเอาบักขี้เคียมาให้มันพร้อม
ก่อนสิมากะ
<laughs> นี่ล่ะสิ่งที่นำพาให้มาหากันมื้อนี้ก็คือปลาร้าลันจวนนั่นเองยายฝากข่อยสั่งตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วแม่ยายยากมันบ่ค่อยได้มีเวลามาหาข่อยก็เลยเอามาให้มันนี่ล่ะแล้วก็เอาปลาแดกตอนลันจวนมาพร้อมปลากระดีนะยายโอ้ยแซ่บอีหลีครั้งแรกของหมู่ข่อยคือกันยายที่มันได้กินปลาแดกปลากระดีบักหอยโข่งนะเอามาฝากมันพอมันจมไว้อยากเนาะเคยกินแต่ปลาร้าปลาสอยโคงลันจวนเนาะมันบ่เคยได้กินปลากระดียายกินปลากระดีเออเฮ้ยเพิ่นติดใจหลายยังมา
มัน มัน เป็น นี่ มัน บัดพอได้
<laughs> พูดน่ะเรื่องเล็มโคกนี่เล็มมาแต่น้อยเท่าใหญ่อีหลีเด้ติดใจหลายจนได้ปันปลาร้ากันยังว่าเจ้าคิดเบิ่งแบ่งไว้ให้มันกินมันมักสีกปลาแดกหมู่ข่อยน่ะยายเลยว่าตำส้มมื้อนี้เป็นรสชาติแบบดั้งเดิมแบบแซ่บๆแบบคล้ายๆว่ากินอยู่ทงนานี่แม่ยายแล้วพวกข่อยตำบ่หวานแม่ยายตำแบบบ้านๆตำบ่เน้นน้ำตาลตำเน้นปลาแดกแม่ใส่ทั้งปลาแดกปลากระดีแล้วใส่ทั้งปลาแดกขวดนะยายแซ่บแซ่บแหม่อีหยังที่กินข้าวแซ่บแฮงได้กินกับหมู่นี่แม่ยายเจ้าเป็นคือข่อยบ่ชาติตำส้มมื้อนี้เฮ็ดให้คิดฮอดบ้านแฮงยายนะมันเอาแล้วมันเอาแล้วยาย
ก็เลย บอก แล้ว เป็น รถ พู้น
<laughs> เรื่องสีกปลาแดกนี่ไว้ใจมันเลย <laughs> เพราะปลาร้าลันจวนมันเป็นปลาร้าอีสานแท้ๆเลยอะหอมแซ่บสะอาด
ติด
ใจแม่ยายมือใหม่ต้องนัดกันมาสีกปลาแดกอีกซะแล้ว